สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับพรหมเมธอาริธาน วิศวกรอาวุโสจากบริษัท Toshiba Thailand กันอีกครั้งนะครับ ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับสำหรับตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ รุ่นท็อปของ Toshiba RWF-W หนึ่งแปดสามศูนย์ UVBK นะครับ ทบทวนจาก อี พี ที่หนึ่งกันสักเล็กน้อยนะครับ ในตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็นรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรุ่นท็อปนะครับ เป็นระบบ touch screen control นะครับ สามารถจ่ายน้ำได้ สาม ชนิดด้วยกันที่หัวจ่ายนะครับ ซึ่งจะมีช่องจ่ายช่องเดียวนะครับ เป็นช่องเดียวสามารถเลือกกดน้ำที่อุณหภูมิธรรมดา น้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นนะครับ เรามาดูด้านขวาเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของหน้าจอแผงควบคุมนะครับ ที่เป็นปุ่มกดนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ปุ่มปลดล็อกนะครับ หรือว่าล็อกการทำงานในส่วนของปุ่มกดน้ำร้อนนั่นเองนะครับ หากต้องการจะกดน้ำร้อนนะครับ เราต้องปลดล็อกก่อนนะครับ ทุกครั้งนะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่ม Eco นะครับ ซึ่งปุ่ม Eco นั้นจะทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงนะครับ ภายในห้องนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม Eco เมื่อไหร่นะครับ ตอนที่แสงมืดลงเนี่ยนะครับ ระบบจะตัดน้ำร้อนออกนะครับ ปุ่มต่อไปก็จะเป็นปุ่มปรับเพิ่มลดอุณหภูมิน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ ที่สามารถปรับน้ำร้อนได้สองระดับนะครับ แปดสิบห้า และ เก้าสิบห้า นะครับ รวมไปถึงฟังก์ชันน้ำเย็นก็สามารถปรับเพิ่มลดได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนเมนูนั้นก็เป็นการเลือกนะครับ ระหว่างน้ำร้อนหรือน้ำเย็นที่เราต้องการปรับนั่นเองนะครับ สองปุ่มด้านล่างนะครับที่เขียนว่า normal ก็จะเป็นปุ่มปรับกดน้ำอุณหภูมิปกติ และปุ่ม cool ก็เป็นปุ่มกดน้ำเย็นนั่นเองนะครับสำหรับการทำงานของชุด ยู วี นั้นนะครับ ผมได้แจ้งเบื้องต้นไปเมื่อ อี พี ที่หนึ่งแล้วนะครับ โดยที่ไฟ ยู วี ที่หน้าจอแสดงผลเนี่ยจะติดเป็นระยะระยะนะครับ โดยที่การทำงานจะทำงานรอบละสามชั่วโมง สัมพันธ์กับระบบน้ำเย็นนะครับ ที่ระบบน้ำเย็นนั้นครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ จะทำงานประมาณสามชั่วโมงนะครับหลอด ยู วี จะติดในช่วง สี่สิบ นาทีแรกนะครับ เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ใช้งานเห็นจะเห็นว่าหลอด ยู วี ติดเป็นบางช่วงนั้นถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ส่วนหัวข้อที่ห้านะครับไฟ Eco นะครับ หรือฟังก์ชันประหยัดพลังงาน ผมแจ้งไว้เบื้องต้นว่าจะทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์ตรวจวัดแสงตามในรูปด้านล่างนะครับ ที่หน้าจอแสดงผลจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงนะครับ เมื่อเข้าสู่ช่วงเวลาที่ไม่มีแสงหรือว่าตอนกลางคืนนะครับ ระบบจะตัดการทำงานของฮีตเตอร์ออกให้เรา และเช่นเดียวกันเมื่อกลับเข้าสู่กลางวันหรือที่ช่วงที่มีแสงเนี่ยนะครับ ระบบก็จะกลับมาทำงานทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาดูโครงสร้างภายในกันสักเล็กน้อยนะครับโดยที่ การจ่ายน้ำ ทั้งสามรูปแบบนั้นนะครับในรูปด้านขวามือนะครับรูปขวาเนี่ยนะครับเราจะมีระบบ Solenoid Valve ที่ เป็นตัวสั่งงานที่จะดึงน้ำแต่ละชนิดออกมาให้กับผู้ใช้งานนะครับจะประกอบไปด้วยน้ำเย็นน้ำปกติและน้ำร้อนนะครับซึ่งจุดที่จะจ่ายน้ำออกเป็นจุดเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับเราเลือกสั่งงานนะครับในที่นี้ก็จะมีระบบ น้ำล้นนะครับในกรณีที่เกิดการผิดปกติในการเติมน้ำนะครับ รูปร่างนะครับที่เป็น กรอบสีม่วงนะครับแล้วก็ในแท้งน้ำเย็นเองก็จะมีในส่วนของระบบ ยู วี แอล อี ดี นะครับที่จะทำหน้าที่เปล่งแสงในในส่วนของการกำจัดหรือว่ายับยั้งแบคทีเรียนั่นเองแล้วก็มีเซ็นเซอร์ตรวจจับปริมาณน้ำที่เติมเข้าแท้งอัตโนมัตินะครับนี่คือในส่วนของโครงสร้างนะครับเรามาดูกัน คร่าวๆนะครับ ในการเติมน้ำเนื่องจากว่ารุ่นนี้ก็ยังเป็นรุ่นถังล่างอยู่นะครับ ง่ายต่อการเติมน้ำไม่ต้องยกถังคว่ำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในช่อง ที่เป็นประตูด้านล่างของตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็นเราสามารถเปิดตู้นะฮะแล้วก็ดึงถังน้ำใบเดิมออกมานะครับแล้วก็สามารถถอด ตัว งวงหรือว่าปลายของตัวท่อดูดน้ำออกแล้วก็สวมถังน้ำใบใหม่นะครับแล้วก็รัดยางสีฟ้าให้แน่น นะครับดันถังกลับเข้าในช่องแล้วก็ปิดให้สนิทนะครับระบบก็จะมีการตรวจสอบ การใส่ถังนะครับหากเรา ยังเปิดประตูอยู่หรือว่า ยังถังยังอยู่ด้านนอกอยู่นะครับเครื่องก็จะไม่ดูดน้ำขึ้นไปนั่นเองนะครับ ต่อไปเราจะพามาดูขั้นตอนการใช้งานการกดการสั่งงานหน้าจอต่างๆนะครับ หากเราต้องการใช้งานในส่วนของน้ำร้อนนะครับอย่างที่เรียนไปว่าจะต้องกดปลดล็อกทุกครั้งนะครับเราสังเกตดู รูปกุญแจนะครับ ปลดล็อกนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดสั่งงาน ในโหมดของน้ำร้อนออกมาได้นะครับ ในปุ่มต่อไปก็จะเป็นปุ่ม Eco นะครับเลือกปรับเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานนะครับหากต้องการปรับอุณหภูมิให้กดปุ่มเมนูก่อนนะครับเพื่อที่จะเลือก ฟังก์ชันว่าเราต้องการจะปรับ นะครับอุณหภูมิของ ในส่วนน้ำร้อนหรือน้ำเย็นนะครับน้ำร้อนสามารถปรับได้สองระดับนะครับแปดสิบห้าและเก้าสิบห้าองศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนน้ำเย็นนะครับ ที่เป็นไอคอนด้านขวานะครับสังเกตดูนะฮะการแสดงผลน้ำร้อนน้ำเย็นสามารถปรับแยกอิสระต่อกันและสามารถแสดงผล ได้ที่แตกต่างกันนะครับน้ำเย็นสามารถปรับได้ตั้งแต่ห้าถึงเก้าองศานะครับ ซึ่งเมื่อเรากดเลือกอุณหภูมิที่ต้องการเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นให้เรา หยุด การกดนะครับเครื่องก็จะล็อกคำสั่งล่าสุดที่เรากด เอาไว้นั่นเองนะครับ ในการแสดงอุณหภูมินะครับ หลังจากที่เรากดเสร็จนะฮะอุณหภูมิจะไปแสดง ระดับ ความร้อนหรือความเย็นที่เป็นณปัจจุบันและจะค่อยๆปรับสูงขึ้นมาตามที่เราตั้งเอาไว้นะครับ สามารถปรับตั้งได้ตามความต้องการของเรานะครับ อันนี้ก็อาจจะกดดู ให้เป็นตัวอย่างหลายรอบเลยนะครับ จริงๆก็คือใช้ใช้ไม่ยากนะครับ ใช้ไม่ยาก ต่อไปถ้าหากเราต้องการกดน้ำก็อย่างที่เรียนไปว่าในส่วนของ น้ำร้อนหรือน้ำเย็น นะครับสามปุ่มที่เรียงกันอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็จะมีเฉพาะในส่วนของน้ำร้อนอย่างเดียวที่เราต้องมากดปลดล็อกก่อน นะครับ ให้สัญลักษณ์ลูกกุญแจมันหายไปนะครับ ในการกดหนึ่งครั้งก็เพื่อจ่ายน้ำนะครับ แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อหยุดจ่ายน้ำ ทำแบบนี้เช่นเดียวกันกับในส่วนของน้ำอุณหภูมิห้อง หรือว่าน้ำส่วนบนของแท้งนะครับ หรือน้ำเย็นก็เช่นเดียวกันนะครับ กดหนึ่งครั้งเพื่อจ่ายน้ำและกดอีกหนึ่งครั้งเพื่อหยุดการจ่ายน้ำนะครับ เครื่องจะไม่ได้ตัดการทำงานการจ่ายน้ำให้เราอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือเราต้อง เป็นคนควบคุมการทำงานด้วยตัวเองนะครับ ก็เป็นการใช้งานนะครับเบื้องต้น นะครับลูกค้าสามารถดูจากวิธีสาธิตเบื้องต้นจากทีมงานของเราได้นะครับ หากสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ลูกค้าก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ทีมงาน call center นะครับ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด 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 อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ ทีมงาน Toshiba T Solution ปันความรู้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ